นี่คือเกม Five Nights at Freddy's มาเริ่มกันเลยครับ นี่คือ part 2โอเค ไอโฟนกายโทรมาอีกแล้ว ปิดไป น่ารำคาญไม่อยากฟัง นี่ได้ข่าวว่าตัวนี้ชื่อแมงเกิลใช่ไหม บอลลูน คือเหี้ยอะไร เอ๊ะ น้ำมึงไม่เช็ดแต่ตอนกลางวันเนี่ย รูม2ช่องแอร์ในตำนาน ผมไม่เล็กนะครับทุยเกี่ยวเหี้ยอะไรกัน ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย หน้าหมี หรือว่าที่มาจาก อ๋อ ทำไมมันหมดไวจัง ตีหนึ่งละสบายสบายมาก
Hello.
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
Hi.
เฮ้ย
Hi.
ไอ้บอลลูนนั่นหายไปไหน
Hi. Hi.
ปิดเลยอย่างนี้ปิดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กำลังมา โอ้โห มาสองฝั่งเลย จะทำยังไงดีเนาะ ทำไง เจอจึงจะไป โอ้โหแบตก็ใกล้หมด โอ้โห เจอฟ็อกซี่ จากไหนอะ จากไหน เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ทำไมมึงหลอกกูอย่างนี้วะ โอ้โห สกูหลอนเลย จบ EP เท่านี้ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ